ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับเรามาเล่นด่านใหม่ครับ วันนี้ก็เป็น การบุกรุกน่านฟ้านะครับ ก็ มีแค่ระดับเดียวนะครับ ระดับนรกนะครับ ก็อย่างน้อยต้องเล่นกัน2คนนะครับ ก็โอเคครับ เรามีเพื่อนนะครับ ก็สำหรับผู้เล่น พลังไม่ถึง 200,000 นะครับ ไม่ถึง 300,000 นะผมแนะนำว่าเจ้าตัวเกนบูกับดาบนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ แล้วก็ไอเทมนะครับ ผมแนะนำว่าตามนี้เลยครับ ถ้าเป็นผู้เล่นพลัง 2-3 แสนนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ายืนไม่ไหวนะครับ ก็ให้พาเลือด ไป2นะครับ แล้วก็50แล้วก็ไอเทมจู่โจมนะครับ เราค่อยหาจังหวะพาวเขานะครับ ก็ ถือว่าด่านนี้ ค่อนข้างยากนิดนึงครับ ยิ่งผู้เล่นพลังน้อยๆครับ โอกาสที่ จะอยู่รอดนะครับ จนจบ turn นะครับ โอกาสยากมากครับ ก็ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเล่นนะ ผมไม่อยากเล่นกับพวกไก่คือพวกมือใหม่นะครับ เวลาผมทำคลิปอันนี้ผมทำคลิปนะครับเขากดไอเทมมั่วนะครับเขาไม่ได้ดูตัวละครเรานะครับ ซึ่งตัวละครเราถือว่าพลังเกือบ 500,000 แล้วนะครับ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็เหมือนกับ ด่านฟาโรห์เมื่อวานเลยนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับ ก็กดผ่านเลยนะครับ เพราะว่ารอบนี้มันเป็นสะท้อนแล้วก็เป็นรูปโล่นะครับ อันนี้ก็นัดแรกจะตีปกติครับ นัดที่2ก็จะลด damage นะครับเนี่ย สะท้อนเห็นไหมครับ เนี่ยจุกๆเลยครับเนี่ย ฮิวรัวๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ เรารอ turn ที่ ตัว skill buff ของบอสนะครับ skill ที่มันไม่ค่อยมีผลกระทบต่อเรานะครับ หรือทำให้บอสอึดหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ลูกน้องนะครับ มีเพื่อให้เราเติมเลือดนะครับ ถ้าเราเล่นดาบนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตอบโจทย์ด้วยครับดาบมาด่านนี้ ก็มีอาวุธนะครับที่ผมแนะนำครับ ก็จะเป็นดาบ ลำโพง แล้วก็จะเป็น กีตาร์นะครับ ที่แรงๆนะครับเนี่ย โอเคครับ รอบนี้เราพาวได้แล้วนะครับ แต่ในด่านนี้ครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ด่านบุกรุกท้องฟ้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าเนี่ยเสาของไฟครับ เกือบไม่ทันนะครับ ไม่รู้จะโดนไหมนะครับ เกือบละ โอ้โห ก็ เรามี damage นะครับ เราไม่ยากครับ แต่ผู้เล่นคนอื่นนะ มันยากตรงที่ไม่รู้ของ buff ต่างๆนะครับ skill ต่างๆของบอสนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราไม่ทำความเข้าใจนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าพาวตอนสะท้อนนะครับ เราตายเองนะครับ เลือดเราไม่เท่าบอสนะครับ แล้วก็สะท้อนนะครับ สะท้อน 100% ด้วย ก็ คลิปนี้ครับขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่อยากให้ยาวนะครับ เพราะว่า ผมได้อธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะเป็นของเมื่อวานนะครับ แต่มาอัดวันนี้ครับต้องขออภัยด้วย เรื่อง คลิปไม่มีเสียงนะครับ ผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับตอนนี้ก็ ถือว่า ผมมีกำลังใจทำเลยนะ เพราะว่าคนดูค่อนข้างเยอะนะครับ 400-500 400-500 ต่อคลิปนะครับ แล้วก็คนติดตามเรื่อยๆนะครับ จริงๆผมอยากได้1,000 Subscribe นะครับ หรือ 1,000 คนติดตามครับ ภายในสิ้นปีนี้นะครับ แต่ ก็พยายามทำเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้มีกำลังใจมากครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนครับ ก็ติดตามผมแล้วก็ รู้จักผมมากขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ